สวัสดีพี่น้องทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับเอกชัย channel คือเก่าเนาะ มื้อนี้มาตัดหญ้าพี่น้อง ตัดหญ้าออกจากไอ้ทางเข้านาเนาะ ทางเข้าไปในสระน้ำเนาะ มันรกแฮงหลายเนาะ มื้อนี้ว่างเว้นก็เลยสิมาออกกำลังกายจักหน่อยซั่นดอก แนมเบิ่งพี่น้องมันรกส่ำใดเนาะ ต้นหญ้าต้นนี้มันขึ้นไวพอแฮงนะ บ่จักหญ้าผีหมอก บ่จักต้นอันนี้ โอ้ย มันรก ย่างไปก็บ่ได้พี่น้อง คันบ่ตัดออกก็ไปมายากเนาะ ก็เลยว่างเว้นก็เลยมาตัดออกจักหน่อย พอให้มันแปนหูแปนตา กกไม้กกไหลเฮาก็สิได้แนมเห็น ก็สิได้ขึ้นเนาะ เวียกงานก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะ ว่างเว้นจากงานอันอื่นแล้วก็มาส่องเบิ่งไฮ่เบิ่งนานะ มันมีหญ้ามีหญ้าก็ตัดออกพี่น้อง ให้มันแปนออก แปนทางเข้านา ทางเข้าไปสระน้ำมัน คันบ่ตัดออกก็หญ้าผีหมอบพี่น้อง โอ้ หญ้าผีหมอบ หญ้าไม้ลาบนี่ เฮาบ่ได้ปลูกมันก็เกิดขึ้นจั่งใดบ่ฮู้เนาะ เอิ้นมันงามเนาะ หญ้าผีหมอบ หญ้าไอ้ดอกขาวๆนั่นหลาย แต่ว่าบ่ปานใดบักดอกขาว แต่ว่าบักหญ้าผีหมอบ หญ้าไม้ลาบนี่ โอ้ย อันตรายแฮงพี่น้องเอ้ย ย่างไปนี่คัน โอ้ ฝนตกมาก็บ่เป็นกิจจลักษณะ บ่เป็นเรื่องเป็นราวพี่น้องเอ้ย ตกมาก็พอแต่ว่าสาบานบ่ตายนี่ล่ะ จั่งว่าเฮ็ดให้กกไม้กกไหลขึ้น หญ้าก็ขึ้นไวเนาะ แต่ว่าไฮ่นาเฮามันบ่มีน้ำเด้บาดนี้ ข้าวก็อยากขึ้นอยากงามอยู่ มันน้ำบ่มาหุงมาอันนั้นจักเทื่อพี่น้อง ฝนตกมาบ่เป็นกิจจลักษณะเนาะ ตกมาแซดแซดแซด พอได้พรมไว้ซื่อๆเนาะ พอให้ข้าวบ่เหี่ยวบ่แห้งก็แค่นั้น ยังบ่มีน้ำพี่น้อง เดี๋ยวนี้เดือน 8 แล้ว อันน้ำอยู่ไฮ่นายังบ่มีจักหยดเนาะ แต่พอแต่ซุ่มๆซื่อๆเนาะ หลังจากหว่านข้าวมานี่ก็ประมาณเดือน 2 มื้อ 3 มื้อแล้วก็แนมเบิ่งต้นข้าวต้นนั้นก็มันก็ยังงามอยู่ แต่ว่ามันหังดินนาเฮามันแน่น มันขึ้นบ่ได้พี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีน้ำมาขังมา ดินยังแน่นยังอันอยู่ แต่ก็บ่เหี่ยวพี่น้อง ข้าวก็อยากขึ้นอยากงามอยู่ ตามแต่เบิ่งลักษณะ คันแม่นมีน้ำมีในมันก็สิขึ้นสิชัดสิงามกว่านี้เนาะ ก็สิได้ว่าว่าหยังที่เนาะ อันนี้บ่ไหวพี่น้องเอ้ย ฝนก็พอแต่ประคองกกไม้กกตอกไว้ซื่อๆเนาะ บ่ถึงกับโหง แต่ว่าต้นไม้ต้นไหล หลังจากเฮาตัดแล้วก็เป็นตาเบิ่งอยู่พี่น้อง แปนหูแปนตาพอสมควรอยู่เนาะ ก็ประมาณนี้ล่ะ ยามฝนพี่น้อง คันเอาแปนกว่านี้ มันก็ขึ้นคือเก่าเนาะ อีกเดือน อีกอาทิตย์สองอาทิตย์มันก็ขึ้นมาคือเก่า แต่ว่าก็ตัดออกแล้วก็พอเบิ่งพอแยงแหน่จักหน่อย หญ้าผีหมอกก็บ่มีแล้ว มันก็สิแห้งเหี่ยงไปเนาะ ต้นด้วยต้นหยังเฮาก็กำลังสิขึ้นได้เนาะ เพราะว่ามันคายหญ้าอยู่แต่กี้ อันตามคันนาเฮาก็กกไม้ก็พอแนมเห็นอยู่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพาพี่น้องมาเบิ่งกัน เตาถ่านแบบใหม่เนาะ เตาหลุม คุมื้อนี้เขาเฮ็ดเตาแบบนี้พี่น้อง ขุดหลุมลงไปประมาณ 2 เมตร กว้างเมตร 50 แล้วก็ตัดไม้ลง ก็เอาสังกะสีปก แล้วก็เฮาก็สิมีแปวมีฮูไว้ เจาะไว้ ไว้ดังไฟนำพร้อมนะ บ่ยากพี่น้อง นี่บ่เกิน เตาหนึ่งนี่บ่เกิน ใช้เวลาบ่เกิน 2 มื้อ 3 มื้อก็พวดได้แหละเนาะ เขาก็ปิดแปวแล้วมันก็ไหม้ก็ไหม้เบิดซั่นซะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ก็จะประมาณนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีพี่น้อง